อันนี้ก็ อันนี้ ลูกชายฟ้าใส กรกฎากรกฎากรกฎา ก็ปีครึ่ง
มันจะขึ้นไป
ประมาณปีครึ่ง
เอามันจะขึ้นไป
ควายปีครึ่งไอ้ฟ้าประธานลุกขึ้นนี้ ไอ้มาปัดไปเล่นกับพี่ไบร์ทไหมนอนกอดเลย กอดโบโบ้เลย เออกอดเลยขี่เลยขี่เลยขี่เลย
นอนหลับ
มันเบอร์อะไรอะพี่นะ เดี๋ยวผมไปซื้อเป็นประแจทอล์กมาให้
ไม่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 
จะไปตกใจทำไมเขาไม่ไปไหนเลย
ไม่ไปไหน
ขี้เกียจ กำลังได้เวลานอน <laughs> ปัดจะทำอะไรอ่ะ
ไม่ทำอะไร
ควายอบฟางเหรอ
ฟ้าฟาง
<laughs> เย็น อากาศก็เย็นหน่อยนะครับช่วงเย็น เดี๋ยว เดี๋ยววันนี้เดี๋ยววันนี้พาชมพวกที่ยืนอยู่บนคอกนะครับ เมื่อกี้น้องที่ถามหา ฟ้าประธานอยู่ไหมเอ่ย
เอามาเทโชว์ ไม่ใช่จะเอามาเท
เร็วลุกขึ้นฟ้าประธาน
ราคาลุกขึ้น
เออฟ้าประธานลุกขึ้น
ต้องไม่ได้อีกเลยใช่ไหม ลูกบนทางลุกขึ้น
เออ
ไม่ได้แค่นี้ลุกขึ้น
ฮะ
แค่นี้ลุกขึ้น ลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้น ใช่ไหม จะเอาลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้น พอลุกขึ้น ลุกขึ้น
ลุกก็บ่อทองลุกก็ได้บ่อทองลุกขึ้นนี้บ่อทอง เอาบ่อทองลุกมา
ลุกขึ้น
เออเออ
ลุกขึ้น
บ่อทองลุกมาเร็ว เออ ฮึบ
ลุกขึ้
เอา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 
น
เอา ไปไหนวิ่งระวังระวัง วิ่งไม่ดูเลย
ลุกสิ
บ่อทองลุกขึ้นมา
โอ้ย ลุกเร็ว
บ่อทองลุกมาเร็วลูก
จะรู้ไหม
เออนี่นี่ลูกสาวฟ้าใสนะครับ <laughs> จะสองขวบแล้ว
อืออือ
โหปัด
อันนี้เจ้าฟ้าประทานนะครับนี่น่าจะขวบครึ่งเกิดเดือนกรกฎาคมครับ
พ่อดูปัด
ที่จะไปอยู่สุพรรณนะครับตัวนี้
แกคือใคร
เร็วฟ้าประทานลุกขึ้นดิ เอา
อัน
เร็วเร็ว
ลุกขึ้นลุกขึ้น
<laughs> เร็วเร็ว ไป เออโชว์ตัวหน่อยดิ นี่ครับนี่นี่นี่ปีครึ่ง เกิดเดือนกรกฎานะครับตัวนี้
ว้า
เอาใบขึ้นได้เปล่า มา อ่านี่ครับนี่ปีครึ่งครับลูกฟ้าใสเกิดเดือนกรกฎานะครับ ก็โตดีครับนี่ ป๋าเอาไปไหนฟางอ่ะ เอาไว้ตรงนั้นเลยผมกินตรงนั้น
จะกิน
<laughs>
ทับฝันมันอยู่ไหนวะ
ไปกินวิว
นู่นไงทับฝัน
อันนี้เตรียมตัวไปอยู่สุพรรณบุรีนะครับ จะย้ายแล้วเป็นไง อย่างนี้ไม่โตแล้วอย่างไรจะโตครับควายปีครึ่งได้กินตอนนี้ได้กินแค่ฟางกับฝุ่นข้าวโพด อ่าหญ้าหมด
ใครแกใครเป็นใครหรือเปล่าไม่ใช่
แตงไทย แตงไทยมานี่ลูก
อ่านี่ไม่ใช่แตงไทยนะ
ใช่ไหม
ไม่ใช่หรอก
นี่มันชื่ออะไรมันมีหลายตัวนะ
อ่าแตงไทยมันอยู่นี่
อังคณา
ไม่ใช่นะ อ่าอ่าอาคณามันมีสะพายไม่ใช่เหรอ
เออ นี่ควายสาว นี่เตรียมแล้วเตรียมนี่เตรียมกอกใครสนใจขี้ควายครับควาย ควายไม่ล้วนนะครับมีม้ากับวัวผสมนิด ไม้ม้าสองตัวแล้วก็มีวัวอยู่ตัวหนึ่งนะครับ นี่ขี้ควายแท้ๆนะครับ
บ้านนี้จะไปเอา
เตรียมเตรียมกรอก
จะไปเอายา
ฮะ
จะไปเอายา
<laughs>
จะไปเอายา จะไปเอายาป๊าป๊า
เดี๋ยวดิ
ไปนะ
กระโดด
<laughs>
ไปได้แล้วอยู่
บ่อทอง อันนี้ตัวเมียทั้งนั้นเลยครับเนี่ยนี่ก็ตัวเมียตัวเมียวัยรุ่นนะครับนี่ก็ตัวเมียนะครับ
ดู
มีตัวผู้ก็คือตัวเผือกตัวเดียว นั่นก็ตัวเมียนะครับ นี่ผมจำชื่อไม่ได้น่าจะ นี่น่าจะลูก
ป๊าป๊าไปกินน้ำเปรี้ยว
ลูกจะเพิ่มครับตัวนี้
ป๊าป๊าไปกินน้ำเปรี้ยว ป๊าป๊านี้
โอ้เป็นสาวแล้วนี่
โอ้ใหญ่แล้ว
เป็นสาวแล้วเนี่ยแตงไทย
แตงไทย
รู้แล้วว่าตัวไหนมันผิด
ฮะ ล่ะ
อะไรนี่มา
นี่ใครอ่ะ
ลงคล่องเลย
นี่ดอกแก้วนี่
ไอ้ตัวนี้ที่เขาซื้อไว้ที่เขาจะไปข้างนอกก่อนแล้วเขาก็จะมารับ
อ๋อ อันนี้ไม่งามนะครับไม่งาม
โอ้ ย ไม่ได้เจอกันนานเลย
ไปเลยอยู่
ครับ
นั่นชื่ออะไร
ไม่รู้เหมือนกัน ไปไป
ไอ้นี่มันแม่อ๋อแม่มันตัว
ไปกินน้ำเปรี้ยว ไปกินน้ำเปรี้ยว ไปกินน้ำเปรี้ยวไปกินน้ำเปรี้ยว
ตัว นี้
ไปกินน้ำเปรี้ยวไปกินน้ำเปรี้ยว
อันนี้จะฝันจะฝัน จะฝัน
บ้าบ้าไปกินน้ำเปรี้ยวบ้าไปเอาน้ำ
ขนุน
ขนุน
เปรี้ยวให้ป้าหน่อย
ตัวเนี้ย
นี่มันไม่ได้ชนนะ
ตัวเนี้ย
โอ้นี่ตัวเมียทั้งนั้นเลยดีกว่า ตายละ จำไม่ได้ตัว นี่ก็ตัวเมียนะครับอันนี้ลูกสาวเจ้าไก่นะครับเจ้าลูกสาวเจ้าไก่ชลบุรี
ขอบยาวขอบยาวอุ้ยอุ้ยอุ้ย
ตัวนี้ก็ไม่งามชลบุรีนะครับ
มาไปกินน้ำเปรี้ยวบ้าบ้าไปเอาน้ำเปรี้ยวไปกินน้ำเปรี้ยวอืม
กับ เดี๋ยวสิ
อ่า ไปกินน้ำเปรี้ยว อืม
เดี๋ยวไปเดินไปพร้อมปลาเดินออกนู้น อันนี้ชื่อใส่น้ำผึ้งนะครับนี
ไปกินน้ำเปรี้ยว่ไหม
ควายสามสามเดือนครึ่ง ลูกท้องเอก
บ้าบ้าไปกินน้ำเปรี้ยว
ไล่ดูไปเรื่อย
อืมบ้าไปเอาน้ำเปรี้ยวให้ป้าห้น่อย
โอ
เออเดี๋ยวปลาอุ้ม
อ่า จะกินน้ำเปรี้ยว
นี่ครับอลิสลออลิสลอ
เอากินน้ำเปรี้ยว
<laughs> นี่ตัวเมียทั้งนั้นเลยครับนี่นี่ตัวเมียตัวเมีย ตัวเมียตัวเมียตัวนี้ตัวเผือกตัวนี้ลูก เจ้าแก้วมงคลนะครับแก้วมงคลที่อยู่ที่พะเยา อ่า
ใช่ไหมอ่ะ
ไอตัวนี้ชื่อประกายแก้วงาม ดื้อครับเนี่ย
เอาเอาไปลากินดีกว่า
มีอันนี้
อ่ะอ่างขนาดมั้ง
อันนี้อังคณาอังคณาผสมกับฟ้าใสนะครับโอ้ตัวนี้โตมาก นี่โตกว่าแม่ละอังคณา ชลบุรีนะครับสาวชลบุรี โตดีมากเลย อังคณาไม่นี่ลูก
สอง
วันนี้น้ำเปรี้ยว
สาม น่าจะสี่แสนที่มันออกมาข้างนอกเนี่ย
มันจะกินน้ำเปรี้ยว
อืม
จะกินน้ำเปรี้ยวป่ะป๊า
อืม
จะกินน้ำเปรี้ยว
อ่า ไปเราไปดูไปดูคอกแรกนะไปกินนมเปรี้ยวด้วยไปดูคอกแรกด้วย
โอเคจะไม่ได้
น้ำเปรี้ยวป๊าป๊าไปเอาน้ำเปรี้ยวก่อน เอาน้ำเปรี้ยวก่อน
นี่เมษาครับ สองขวบสองขวบ เท่าไหร่จะสามขวบแล้ว เมษานี้ก็สามขวบ ลูกสาวฟ้าใสนะครับ ไป ลุยเอาวิ่งแข่งกับพี่ไบค์เร็ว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  เร็ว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 เอาไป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  <laughs> ไปกับพี่ไบค์เลยไปกับพี่ไบค์เลย ไม่ได้จะกินนมเปรี้ยวนี่แต่จะเล่นฟางใช่ไหม
อย่าดู
วิ่งอีกครั้ง วิ่งบอกบัดวิ่งบอก ปัด วิ่งบอก
ไปไป ไอ้งู
เดี๋ยวป้าเดี๋ยวป้าพาคนผู้คุณผู้ชมไปดูลูกโบโบก่อนนะ
มาดู ไปมา ไปดู
ไปพูดพองลุกแล้ว อันนี้กินฝุ่นข้าวโพดนะครับ
แม่เมียมันจะกินน้ำเปรี้ยวอ่ะ
นั่นน่ะแม่เอาเมียวมาให้น่ะ
อยากกินน้ำเปรี้ยวหรือว่าอยากกินน้ำ
<laughs>
มามาให้ยัง
อะไรติดหัวปัด นี่ นี่นางจอย นี่ชื่อเชอรี่ไอชื่อยาย่านะครับ ยาย่า หน้ามาหน่อย นี่ลูกสาวฟ้าใสนะครับ นี่ <laughs> ส่วน ไปไปดูอีก อันนี้ชื่อพิงกี้ พิงกี้ลูกสาวแม่เพลินนะครับ แม่เพลินอยู่โน่นแม่เพลินเป็นลูกของตะวันซีพีนะครับ ส่วนพิงกี้ เป็นลูกของเบิกฟ้าคอกควายชนบทนะครับ อ่าไลฟ์ใหม่ไลฟ์ใหม่ ส่วนตัวนี้ตัวนี้ผมตั้งชื่อว่า อะไรวาสนาเป็นลูกสาวฟ้าใสนะครับ ผสมกับเจ้าตุน คอกควายเผือกไซส์มินิได้ ไอ้เจ้าจุนผสมกับเจ้าจุนคอกควายชนบทครับเลยออกมาเป็นเป็นเจ้าตุนนะครับตัวเล็ก <laughs> เนี่ยครับควายตัวดำอายุน้อยกว่าสองวันนะครับ <laughs> ตัวเผือกอายุมากกว่าสองวันควายอายุสิบสิบหกวันกับสิบแปดวัน ปึ๊บอันนี้แม่แคะนะครับ นี่แม่นี้ลง YouTube ไปแล้วแม่ควายที่ ไซส์เล็กที่สุดในคอกนะครับสูงหนึ่งร้อยยี่สิบสาม แต่ลูกแต่ลูกก็โตเกินตัวหมดทุกตัวนะครับ อ่า ที่เห็นชัดๆเลยลูกแม่แคะก็เลยก็คือนางเพลินนางเพลินอยู่นู่น นางเพลินสูงประมาณร้อยสี่สิบร้อยสี่สิบบวกครับ เราเดินต่อไป อันนี้แม่เพชรแม่เพชรยังไม่คลอด ส่วนอันนี้ไฮไลท์เลย โอ้ย
อาพยาหู
พญาหงส์ ยาหงส์ ใบใบจับได้ไหมเข้าไปจับนี่
ไม่ได้ ลองเข้า
อืมโตมากนะครับนี่ โตมากเนี่ย ตัวนี้ต้องทำประกวดสถานเดียวนะครับ
เฮ้ยเรา
โตที่สุดส่วนตัวนี้ก็เป็นไอไอพญาหงส์นี่เป็นลูกของฟ้านะครับ ฟ้าแม่ฟ้าชลบุรีนะครับผสมกับฟ้าใส ได้ออกมาเป็นเจ้าพญาหงส์นะครับนี่ ผมเปิดจองไว้แสนห้าสนใจก็เข้ามาคุยเข้ามาดูได้ครับ โตไม่โตแน่นอนเพราะยังไม่ได้ทำอะไรเลยก็โตขนาดนี้นะ ถ้าได้อาหารเสริมดีๆยาบำรุงดีๆก็ไปไกลครับสบายๆส่วนตัวนี้ ตัวนี้ผมตั้งชื่อว่าข้าวสวย ข้าวสวยเป็นลูกของแม่สีทอง
โปรโมท
กับ ฟ้าใสครับเป็นลูกของฟ้าใสอีกตัวหนึ่ง นี่แน่เดี๋ยวซูมให้ดู โตนะครับโตดีนะครับตัวนี้ ส่งลูกดี อันนี้ไม่ถึงเดือนนะครับยี่สิบ สี่ยี่สิบห้าวัน อ่าเดี๋ยวเราไปดูข้อต่อไปนะครับ มันไม่ให้จับดิ อันนี้ตั้งชื่อว่าอะไรวะโชคดี เออ ไบร์ทเรียกมันว่าอะไร นี่ตั้งว่าโชคดีโชคดีเป็นลูกของแม่มณีกับเบิกฟ้านะครับ
ตั้งว่าสุดหล่อดีไหม
ได้เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนสุดหล่อมีแล้วดิ สุดหล่อมีแล้ว นี่อันนี้สองสอง ประมาณสามสัปดาห์ครับจะเข้าสัปดาห์ที่สามแล้วเดี๋ยวไปถ่ายให้ดู
นั่นว้าวแค่
เนี่ยโตดีมากๆนี่ก็โตดีแต่นี่เป็นลูกของเบิกฟ้านะครับ ดูกินนมดูกินนมโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โห มาเน่
จันเดดีโน
ตั้งชื่อให้มันมาละดีไหม
เราเข้าไปดูกันดีดูกัน
<laughs> เนี่ยโตมากเลยตัวนี้
ดูกันไหมไปว่าเขาไปดูกันไหม
ไป ไปไปไป
มันมีมาละ
ออกไป ไปไปดึงเลยดึงไอ้อ้วนมาโชว์เลย <laughs> ลุกมาอ้วนโชว์ตัวหน่อยดิเดี๋ยวกลับแล้ว เดี๋ยวก่อนไปดูก่อนไปดูพ่อพันธุ์ดูอันนี้ตัวอันนี้ก็ อันนี้แม่มารวย
เข้าไปกันไหม
และส่วนตัวนั้นก็เป็นลูกสาวนะครับเป็นลูกสาวฟ้าใสตัวนี้ผมตั้งชื่อว่าเชอรี่
ได้ใช่ไหม
เดี๋ยวไปดูหน้าเชอรี่ นี่ลูกสาวฟ้าใสอีกตัวหนึ่งน้องเชอรี่
ไปกัน
นี่ชื่อเชอรี่เคยจำด้วยนะ
เชอรี่
มันจะไป
เชอรี่
เราจะเข้าไปกัน
อ่าเดี๋ยวพาดูลูกก่อนนะครับเดี๋ยวไปดูพ่อ พ่อมันจะตัวเท่าไหนเอ่ย
ดูกัน
<laughs>
นั่นไงยืนอยู่นั่นไง
ใช่ตัวนี้ไหมเนาะ
ขี่กันเลย
ใช่ตัวนี้ไหมเนาะ <laughs> นี่ครับฟ้าใสนะครับ นี่โอ้โห ตัวเบ้อเร่อเลยอ่ะ ใครนะใครนะ
ไปดูสิ
<laughs> ไปไปคอกนู้นต่อไปคอกนู้นต่อ นี่ฟ้าใสนะครับ ฟ้าใส ไป
ไปนี่ไงขายขนม
นู่นแล้วดูคอกนู้น
มันมีโอ่ง
สามแสนหรือสองแสนใช่ไหม
ไหนสองแสน ตัวไหน
ไอ้หนู
ชื่ออะไรนะ
สองแสน
สองแสบอ๋อ
มันแตก
อันนี้เพชรนินนะครับเพชรนินนี่เป็นลูกเพชรดำซีพีนะครับ อ่าพ่อควายอีกตัวนึง
นี่ตัวแสบของเราเลย
ส่วนตัวนี้
นี่ตัวแสบประจำพ่อ
อ๋อออกมาแล้วเหรอกิ่งไผ่ สาวน้อยกิ่งไผ่ครับอายุเท่าไหร่นะแปดเดือน
ไปดู
แปดเดือนแล้วค่ะ
ไปไปไปกัน
ส่วนตัวนี้นี่อันนี้ลูกสาวดาวซีพีนะครับ <laughs> ผสมกับ เบิกฟ้า ได้ออกมาเป็นตัวนี้
โอ้เขาไปดูมาดิไป
นี่ลูกสาวดาวซีพีดอกแก้วนะครับนี่ตัวนี้ชื่อดอกแก้ว
น้องเขาไปไหน
แก้ว
เดี๋ยว
โตดีนะครับ ควาย เอาอะไรมากมีลูกได้ <laughs> มันก็เท่านั้นนะครับ
อย่างเย็น
ส่วนตัวนี้ตัวแสบ
จังใจ แต่นี่ก็ชอบบอกมาครอบ ชอบออกมาครอบ
กระโตนะเนี่ยตอนแรกเหมือนยังไม่โต
ตอนนี้
บาด
ไอ้กิ่งไผ่เป็นูที่แล้ว
บาดู
อันนี้ไผ่ทองแม่ไผ่ทองนะครับกับกิ่งไผ่
บาดู บาดู
อยากเอาเดินเลยวะเนี่ย ขนหายเลย
นี่ดื้อมากนะครับ <laughs> ก็เอาขึ้นมาเสริมหน่อยปกติเขาจะไม่ยอมอยู่ในคอกเลยจะมุดออก ตลอด อันนี้ อันนี้อันนี้ ต้องตานะครับต้องตา ต้องตาไปโดนเจ้าจุ่นเล่นงานก็เลยได้ลูกเป็นเจ้าตัวเล็ก จะเป็นควายควายควาย อ่าเป็นควายแคะอีกตัวนะครับ ยังไม่ได้ตั้งชื่อเลยตัวนี้ <laughs> แต่ต้องตาต้องตาเป็น ลูกของ แม่ชิดนะครับ ของคอกเรา <laughs> เนี่ยชลบุรีไหมครับดูสันจมูกสิ
แม่
ปัดไม่เข้าไป ปัดไปหาไบร์ท ต้องตามันไม่นั้น
มานี่มานี่มานี่
เดี๋ยวมันมืดแล้วเดี๋ยวมันไม่เห็นลูก
สองแสบอยู่นู่นสองแสบ
นี่ตัวน้อย <laughs> ไม่ตั้งชื่อเลย
อืมตั้งชื่อ
ปึ๊บอันนี้เดี๋ยวไล่ก่อนมานี่ก่อนมานี่ก่อน อันนี้อันไหนอันนี้อันนี้อันนี้โอเค
จะเข้าไปไหน
อันนี้วันเพ็ญนะครับ
จะเข้าไปไหน
บัตรบัตรไม่ต้องเข้าไปละ นี่ชื่อวันเพ็ญนี่ก็ลูกสาวฟ้าใสอีกตัวนะครับ กับแม่ชลบุรีเหมือนกัน
โอ้ ดินดินหัว
อ่า
ดินสมองเงินตรงสมอง
ไป เอาตอนแรกมันไอตัวเผือกมันอยู่ใกล้กันไหมเหรอ
ไอ้นี่ลูกไอ้เงี้ย
แมม อันนี้รวยเบิกเนี่ยลูกชายเจ้าเบิก
เข้าไปได้ไหมเข้าไปได้ไหม
อยู่กับแค่พี่ไบร์ทพอมันเปื้อนอึอ่ะเข้าไปอ่ะ นี่ก็ลูกเจ้าเบิกฟ้าเขาดูกินนมดูกินนม
เข้าไป
แมมชลบุรีนะครับ
ไปได้ไหมบ้าบ้าเข้าไปได้ไหม
ได้เข้าไปเลยถามแม่ นี่
กินนม
อันนี้ชุดนี้น่าจะมาเข้าเดือนนี้เดือนที่
กินนม
โอ
สามแล้วนะครับ
อย่ากิน้
ยแมมไอ้แมมอย่านะอย่านะ
แม่ไม่ทำหรอก อันนี้เข้าเดือนที่สามแล้ว
นี่มันเคยทำอย่าง
ล่ะ
ดีนะที่มันเหยียบฉันอยู่
ลองดูหน้าไว้
มันฉันเหมือนเหยียบฉัน
ไปข้อต่อไป
โอเค
อันนี้นางวันเลยเนี่ยวันดีมั้งเนี่ยวันดีก็ลูกฟ้าใสนะครับมันมีวันเพ็ญกับวันดีเกิดใกล้กันผมตั้ง
ตัวนู้นมาอยู่เป็นเพื่อน
ชื่อ นี่อันนี้ก็ลูกสาวฟ้าใสอีกตัวนะครับ กับแม่เงินมั้งตัวนี้เนาะแม่เงิน <laughs> แต่ไปดูกันอีกตัวนี้เป็นลูกสาวฟ้าใสผสมกับแม่ควายสายอีสานนะครับ
นี่มันชอบมาอยู่กับเบิร์
แม่นี้ชื่อบัวอุบล
นี่ลูก นี่ลูก
ไม่รู้อุบลแท้ไหมแต่ซื้อมาจากอุบลนะครับเลยตั้งชื่อว่าบัวอุบล
นี่ลูก
<laughs> ผสมกับฟ้าใสออกมาได้ตัวนี้ครับ
เนี่ยลูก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 
<laughs> ตัวนี้ผมตั้งชื่อว่าลิ้นจี่นะครับนี่โตดี
ลิ้นปิ่ง
ลิ้นจี่
มิกกี้
นะไม่รู้จะตั้งชื่ออะไรมันเยอะไปหมดแล้ว อ่านี่ก็โตดีตัวนึง ส่วนตัวนี้ เอ้ยดูหน้าก่อนดิ แมม อันนี้แม่แมม อันนี้
ใคร
ชื่ออะไรวะมันมีแมม ปึ๊บแมมมาไอ้นั่นคูณ
นี่คือใคร
อันนั้นแม่นิน
แกคือใคร แกคือใครฉันถาม แกคือใครฉันถาม
นี่ก็โตดีนะครับลูกควายนี่
ฉันตอบ
ขนหยองๆนี่
ทางได้ไหมที่ไป
เอาอย่า
ไปไปไป มาไปต่อไปต่อนี่นางคูณนะครับนางคูณนี่แม่คูณเป็นลูกแม่งามนะครับ
นั่นคือ
นี่ลูกชายนี่ลูกชายท้องเอกโอ้โห สวยมากเลยเนี่ย คุณ
จ๋าจ๋าชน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 
ถัดจากแม่คูณมาปึ๊บ อันนี้
โอ้ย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 
ไอ้แม่นิน เฮ้ย
อย่าอย่าอย่าชนอย่าชนอย่าชนเบาก่อนเบาก่อน
บิ๊กบอสบิ๊กบอสนี่บิ๊กบอสนี่
ครับ อย่าอย่าชน
นี่บิ๊กบอสนะครับ
ชนหมดแล้วนะ ชอบชนนั่นน่ะ
บิ๊กบอสก็ลูกทองเอก
ดูดูมาดูมา อืมอืม
โอ้โหโตดีนี่หว่า หล่อด้วย
อืม อืมดิชอบชนชอบชน
ปลึบ ไปลูก
จิ้วไอ้จิ้ว
<laughs> อันนี้เป็นควายแม่นั่นนะครับ
ชอบชนชอบชนมาแม่อ่ะอ่ะอ่ะ
แม่ลูก <laughs> อันนี้ลูกตัวไหนเนี่ยรอลูกบัวบาน
อุ้ยอุ้ย เนี่ย
ตอนลูกมึงไปฝึกมาจากไหนเนี่ยถามก่อน โอ้ย
เฮ้ยแล้วลูกไอ้ตัวเนี้ย ยังไม่คลอดเหรอ
ไม่ลูกมันยังไม่คลอด
โอ้ยติ่มบวมแล้วอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
ท้าย ยุบเยอะแล้ว
เฮ้ยมาดักมาดัก
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
<laughs> ไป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  ไป วันนี้ลูกบัวบานครับลูกบัวบานกับแก้วมงคลนะครับ ไปไปกับป๊าป๊า
ใหญ่นะ ไอ้จิ๋ว
นี่มีฟางกินฝุ่นข้าวโพดไปแล้วนะครับนั่นก็ฟาง ส่วนเจ้าตัวนี้เขาถอดนะครับ
เป็นไงมั่ง
แห้งหมดแล้ว วัยรุ่นใจร้อนนะครับทะเลาะกัน ปอกเขาถอด เออบัวอุบล
บอล
เออบัวอุบล
บอล
ไหนกิ่งไผ่ไปไหนนะกิ่งไผ่อะ
อีกใคร
ลุงเอสมาดูแล้วลุงเอสเข้ามาดูกิ่งไผ่แล้ว
ที่ใครดูนี่
ไม่ใช่มันไปนู่นแล้วมันมากินฝุ่นข้าวโพดอยู่คอกคอกเขาแล้ว <laughs> อันนี้เสริมฝุ่นข้าวโพดนะครับเป็นนิน
แก
นี่ อันนี้ก็ผสมฟ้าใสนะครับอันนี้ลูกดาวซีพีผสมฟ้าใส
อะไรมั้ง
เราไปดูกิ่งไผ่กันนะครับ กิ่งไผ่ <laughs> เอาไว้ไว้จับตัวมันหน่อยดิ จับกิ่งไผ่หน่อย นี่ออกมากินข้าวโพดไอ้กินฝุ่นคอกนี้นะครับ
จับนุ้ยไม่จับไม่เนาะ จับนุ้ยไม่จับจับนุ้ย
<laughs> ไป อันนี้อันนี้เป็นควายที่ที่พี่จากบ่อทองเนาะน่าจะบ่อทองเอ้ย พนัส
อุ้ย
มาฝากผสมนะครับแต่ยังไม่เป็นสัตว์เลย
เรียกบ้านา เรียกพาน่ะ
เขาจะเอามาผสมกับเจ้าฟ้าใส
เรียกป๊าป๊า
ตัวนี้เดียว
เดี๋ยวดูเพลงป๊าป๊า
อ๋อเดี๋ยวขึ้นรถแล้วก็ดูเพลงเลยป้ากับ
กินเดินบีบ
ปาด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 เดินไปทางนี้ ซ้ายออกซ้ายไป
ไปที่นี้
ต้น ต้น ไม่ต้องเข้าไป ต้น เฮ้ย หมุนพอง หมุนพอง <laughs> บายบายครับบายบาย